5 บทเรียนที่นักธุรกิจระดับโลกหลาย ๆ คนนะครับอยากจะฝากถึงคนรุ่นใหม่ ในฐานะที่เขาไม่สามารถนั่งย้อน Time Machine กลับไปบอกตัวเองได้ในอดีตแล้ว นี่คือบทความที่น่าสนใจมาก ๆ นะครับ เขียนโดย Forbes Business Development Council ครับ หรือว่าสภาพัฒนาธุรกิจของนิตยสาร Forbes Magazine รู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์ต่อการทำงานและการบริหารของผมมาก ๆ เลยนะครับ ก็เลยคิดว่าวันนี้อยากจะเอามาเล่าสู่กันฟังกับทุกคน อยากจะให้ทุกคนได้เรียนรู้แล้วก็ซึมซับเรื่องนี้เข้าไป เรื่องราวจะเป็นยังไงบ้างวันนี้ ผม NopPongsatorn จะเล่าให้ฟังครับ วันนี้ลาโปรแกรมลางานที่ใช้ง่ายที่สุดในโลก เพราะทั้งคนลาคนอนุมัติใช้บนไลน์ได้เลย ส่งคำลาบนไลน์ได้ทันทีไม่ต้องเดินไปกรอกเอกสาร อยู่ที่ไหนก็อนุมัติได้ผ่านไลน์ข้อดีมาก ๆ เลยของวันนี้ลาก็คือพนักงานเช็ควันลาได้แบบเรียลไทม์เลย ลาได้อีกกี่วัน วันลาหมดหรือยัง คนที่เป็นหัวหน้าเนี่ยก็ดูสรุปวันลาได้เลยนะครับ จะดูเป็นรายคนหรือรายแผนกก็ได้ แต่สิ่งที่ผมชอบที่สุดเลยก็คือแสดงปฏิทินล่วงหน้าได้เลย ว่าวันไหนคนมาครบ วันไหนมีใครไม่อยู่บ้าง จะนัดประชุมนัดกิจกรรมไม่มีปัญหาคนมาไม่ครบ หรือจะเชื่อมต่อกับ Google Calendar ก็ได้นะครับ ทั้งหัวหน้าทั้งพนักงานมาดูในโทรศัพท์ตัวเองได้เลยสะดวกสุดๆ นี่แหละครับวันนี้ลา แต่ยังไม่หมดนะครับ ภายในวันนี้ลายังมีวันนี้มาด้วย บันทึกเวลาเข้าออกงานผ่าน location ครับ ทุกอย่างทำผ่านไลน์เหมือนเดิมนะครับ ง่ายมากๆ วันไหนที่ต้องเข้าออฟฟิศครับ พนักงานจะบันทึกเวลาได้ตัวต้องอยู่ที่ออฟฟิศเท่านั้น ส่วนวันไหนที่จะ work from home ก็เปิดโหมด work from home ได้เลย และสำหรับหัวหน้างานครับ หรือว่า HR เนี่ยก็มีฟังก์ชันดึง report ง่ายๆ จะเอาไปสรุปคีย์เงินเดือน OT โบนัสก็ทำได้ง่ายๆ แต่ที่ผมชอบสุดๆเลยนะครับ ก็คือมีระบบ Auto Notify วันนี้ใครมาใครไม่มาใครลาใครสาย เด้งเตือนกันให้เห็นจะๆกันไปเลย วันนี้ลาใช้บนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลาไม่ต้องโหลดแอป พนักงานไม่ต้องปรับตัว เพราะทุกคนใช้ไลน์กันอยู่แล้ว บริษัทของใครอยากเอาไปใช้นะครับ ใส่โค้ดส่วนลด NopPongsatorn คุณจะได้ใช้ฟรีในเดือนแรก พร้อมกับพิเศษสุดๆครับ ใช้ได้ทุกฟังก์ชันแบบ full service กันไปเลย แล้วเชื่อผมนะครับ ชีวิตคุณในฐานะผู้บริหารหรือเจ้าของธุรกิจมันง่ายขึ้นมากๆ ผมใช้มาแล้วการันตี สวัสดีครับ ผม NopPongsatorn วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจนะครับ เพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยหลายครั้งเราเสียดายนะครับที่ความรู้ดีๆ เนื้อหาที่น่าสนใจเนี่ยเวลาเราเอาไปสอนอยู่ในห้องเรียนเนี่ยมันก็มักจะถูกจำกัดอยู่แค่ในห้องเรียนหรือว่าในกระดาษข้อสอบ ก็เลยเป็นที่มาครับที่วันนี้เอาเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังในช่องนี้ครับดังนั้นก่อนไปฟังอย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับเนื้อหาหลักเรื่องราวของวันนี้นะครับก็คือเมื่อไม่นานมานี้ผมได้มีโอกาสไปอ่านบทความที่น่าสนใจมากๆครับนั่นก็คือ 5 บทเรียนสำคัญของผู้ประกอบการ หรือเจ้าของธุรกิจครับที่อยากจะย้อนกลับมาเตือนตัวเอง อยากจะย้อนกลับไปเตือนนักธุรกิจคนอื่น ๆ ที่เขายังไม่ได้พลาดในเรื่องราวเดียวกันมา เขาบอกว่าชีวิตของคนเรามีเรื่องผิดพลาดหลายอย่างครับ และหนึ่งในสิ่งที่น่าสนใจก็คือบางครั้งเรื่องผิดพลาดเหล่านี้ณเวลาที่เรายังเป็นเด็กเนี่ยเรายังไม่รู้ครับ ณ เวลาที่เราเริ่มเปิดธุรกิจครั้งแรก เราไม่มีทางรู้มาหรอก กว่าเราจะรู้ก็อาจจะใช้เวลาสั่งสมชั่วโมงบินไปเป็นหลายสิบปีแล้ว ดังนั้นนี่คือ 5 ข้อที่นักธุรกิจเหล่านี้บอกว่าพลาดและถ้ามีโอกาสไม่อยากจะกลับมาพลาดซ้ำมันมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากข้อที่ 1 กัน นั่นก็คือคุณอาจจะมีความคิดอันยอดเยี่ยมอยู่แล้วครับเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจ แต่เชื่อเถอะครับ คุณต้องปล่อยให้ตลาดปรับเปลี่ยนแล้วก็ปรับแต่งความคิดของคุณ เหมือนกับไอเดียของคุณเป็นเสมือนต้นไม้ต้นหนึ่งที่กำลังโตขึ้นมาได้ มันอาจจะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีครับ สามารถโตเป็นต้นไม้ที่ดีได้ในอนาคต แต่อย่างไรก็ตามมันก็จำเป็นที่จะต้องให้ตลาด หรือว่าสภาพแวดล้อมที่อยู่รอบๆต้นไม้เนี่ยช่วยเชฟสรีระของมัน ไม่ว่าจะเป็นฝนที่ตกหนักจนเกินไป แดดที่ออกแรงจนเกินไป ลมที่พัดมาแรงจนเกินไป ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่จะเป็นปัจจัยนะครับที่จะทำให้ต้นไม้ต้นนี้โตมาเป็นยังไง คุณลองนึกดูครับ ถ้าสมมุติว่าต้นไม้เนี่ยโตขึ้นมาโดยตั้งใจว่าจะเป็นรูปทรงไหนโดยที่ไม่แคร์สภาพอากาศเลยนะครับ แล้วก็โตมาในวันที่แดดออกลมแรงฝนตก ต้นไม้นี้ก็ไม่แคร์อะไรเลยครับ สุดท้ายต้นนี้จะอยู่ไม่ได้ ลองนึกถึงป่าโกงกางหรือว่าต้นไม้ที่อยู่ริมทะเลสิครับ ต้นไม้เหล่านั้นมีความตั้งใจที่จะเติบโตมาในรูปแบบและรูปทรงหนึ่ง แต่ว่าด้วยลมที่แรงของทะเลด้วยสภาพอากาศของทะเล ต้นไม้เหล่านั้นเลยเริ่มสร้างภูมิคุ้มกัน เริ่มมีรูปร่างของตัวเองเนี่ยที่สามารถโต้ลมลู่ลมได้มากขึ้น สอดรับกับสภาพอากาศเหล่านั้นได้มากขึ้น ซึ่งเรื่องนี้เปรียบเทียบกับการทำธุรกิจครับ บางครั้งเมล็ดพันธุ์หรือว่าไอเดียของคุณเนี่ยอาจจะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีมากๆ แต่ไม่น่าเชื่อนะครับ ในสภาพธุรกิจจริงๆ ในสภาวะที่คุณมาทำตลาดจริงๆ มันอาจจะเจอหลายอย่างที่คุณไม่คาดฝัน ซึ่งชีวิตความเป็นจริงมันไม่มีอะไรเป็นไปตามที่คุณคาดฝัน ดังนั้นปฏิเสธไม่ได้นะครับ เมล็ดพันธุ์ที่คุณมีตั้งใจไว้ดียังไงก็ตาม เมื่อมันงอกเงยขึ้นมาแล้วเนี่ยสิ่งที่นักธุรกิจในอดีตอยากจะเตือนนักธุรกิจรุ่นใหม่ในอนาคตก็คือ อย่ามั่นใจในไอเดียของเมล็ดพันธุ์ตัวเองซะทีเดียว จงเปิดรับแล้วก็อ้าแขน เพื่อที่จะเรียนรู้ว่าสภาพแวดล้อมเป็นยังไง ตอนนี้สถานการณ์มันเป็นอย่างไร เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราควรที่จะโตไปทางไหน ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพมากที่สุดนะครับในธุรกิจของเราเวลาที่เราเริ่มต้นขึ้นมาเนี่ยเราอาจจะอยากได้ลูกค้าหน้าตาแบบนึง ตั้งราคาแบบนึง มีสินค้าประมาณนี้ แล้วก็จะให้บริการลูกค้าประมาณนี้ แต่ว่าในความเป็นจริงครับคุณอาจจะเปิดมาแล้วลูกค้าที่คุณตั้งใจ อาจจะไม่มาซื้อเลยก็ได้ นั่นคือตัวอย่างของเมล็ดพันธุ์ที่ยอดเยี่ยม แต่ไม่ได้โตในสภาพแวดล้อมที่ถูกที่ถูกเวลา แต่ธุรกิจที่ไปรอดคืออะไรครับ ก็คือต้นไม้ที่รอดนั่นแหละ เช่นลูกค้ากลุ่มที่เราตั้งใจไว้เขาไม่มาซื้อครับ แต่มีอีกลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่เราไม่เคยคิดมาก่อนเลยตั้งแต่ตอนที่ตั้งเมล็ดพันธุ์ แล้วเราก็มองไปแล้วเราบอกว่าเฮ้ยจริงๆลูกค้ากลุ่มนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ เราไปลองศึกษาเขาดูดีไหมว่าเขาน่าจะชอบ เขาน่าจะไม่ชอบอะไร เมื่อศึกษาแล้วคุณก็เลยได้มาปรับเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ ซึ่งมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปจากตอนแรกที่คุณตั้งเมล็ดพันธุ์มาเลยก็ได้นะครับ แต่นั่นไม่ใช่เรื่องผิด เพราะทุกตลาดทุกธุรกิจเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมด คุณลองนึกดูก็ได้นะครับ ไม่ว่าธุรกิจอะไรก็ตามกว่าจะประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ได้เขาปรับเปลี่ยนเขาเปลี่ยนแปลงมาหลายต่อหลายรอบ แรกสุดก่อนที่ Apple จะประสบความสำเร็จขาย iPhone มาอย่างทุกวันนี้ แรกเริ่มเดิมที Steve Jobs ก็ตั้งใจที่จะขายแค่โมดูลสำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ตั้งใจจะขายแค่เครื่องแล้วคนก็ต้องไปซื้อต่อทีวีด้วยตัวเอง นี่คือตัวอย่างหนึ่งนะครับ และข้อคิดข้อที่ 2 ที่นักธุรกิจรุ่นเก่าอยากฝากไว้กับคนรุ่นใหม่นั่นก็คือคำว่าถ้าคุณจะจ้างคนถ้าคุณจะหาทีมงานเข้ามาช่วยเสริมทัพของคุณ จงอย่าจ้างที่ความเชี่ยวชาญ จงจ้างที่ความหลงใหล ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเรื่องนี้จะกลายมาเป็นคำสอนของผู้ประกอบการรุ่นเก่าจริงๆ ที่อยากจะเตือนรุ่นใหม่ เหมือนอย่างเราเวลาเราขยายธุรกิจขึ้นมา เราอาจจะเริ่มต้นจากทำธุรกิจเองกับเพื่อนคน2คน พอเริ่มต้นจ้างคนเข้ามา เราอาจจะอยากได้คนที่มีความรู้เรื่องนี้ความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้ แต่สิ่งที่ในบทความนี้บอกนะครับนั่นก็คือ ไม่ว่าเขาจะเชี่ยวชาญเขาจะรู้เรื่องอะไรมาก็ตาม ถ้าเขาขาดอยู่สิ่งหนึ่งนั่นก็คือความหลงใหลในธุรกิจของคุณ เช่นเขาไม่ได้อินกับสิ่งที่คุณทำอยู่ เขาไม่ได้สนใจว่าธุรกิจของคุณกำลังจะสร้างอะไร ต้นไม้ต้นนี้ของคุณจะโตไปทางไหน เขารู้แค่ว่าเขามาเกาะต้นไม้นี้แล้วเขาจะได้เงินเดือนเท่าไหร่ โอเค คุณอาจจะมีหน้าที่ให้เขาบอกว่าเขาต้องทำอะไรบ้าง แต่นั่นคือคนที่ตั้งใจที่จะมารับเงินเดือน เพื่อแลกกับแรงงานแรงสมองที่เขาลงไปตามคำสั่งของคุณ พูดง่ายๆก็คือ คนประเภทที่มาแต่ความเชี่ยวชาญไม่ได้มาพร้อมความหลงใหล คุณเนี่ยยังต้องเป็นคนที่ออกแรงสมองด้วยตัวเอง และใช้เขาได้อาจจะเป็นแค่มือแค่เท้าแทนคุณเท่านั้น แต่ถ้าคุณอยากจะให้องค์กรนี้โตต่อไปเรื่อยๆ มันปฏิเสธไม่ได้ครับ ที่คุณจะจำเป็นต้องได้คนที่หลงใหลในธุรกิจที่คุณกำลังทำต้นไม้ที่มันกำลังจะโตเขาอยากเห็นมันโตไปด้วยกัน เมื่อนั้นแหละครับเขาจะไม่ได้แค่ลงมือลงแรง แต่เขาจะลงพลังสมองเข้ามาด้วย ข้อที่ 3 ข้อนี้สำคัญนะครับ และผมเชื่อว่าในหลาย ๆ ธุรกิจอาจจะไม่ทันได้นึกถึง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ก่อตั้งหรือผู้บริหารที่เริ่มต้นทำธุรกิจเป็นครั้งแรก นั่นก็คือการตระหนักถึงวัฏจักรและจังหวะเวลาของตลาดครับ ในบทความนี้นะครับบอกว่าประสิทธิผลของธุรกิจอันยอดเยี่ยมเนี่ยบางทีไม่ได้มาจากแค่ไอเดียดี ผู้ก่อตั้งมีความสามารถหรือเทคโนโลยีผลิตภัณฑ์ของคุณมันดี แต่หลายครั้งครับมันเกิดมาจากจังหวะและเวลาของตลาดยังไงบ้าง ถ้าสมมติ Netflix นะครับ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันในการดูสตรีมมิ่ง ดูซีรีส์ ดูหนังเนี่ย เกิดขึ้นมาสัก 30 ปีที่แล้ว คุณคิดว่าจะมีโอกาสประสบความสำเร็จไหมครับคำตอบก็คือไม่มี ก่อนที่จะมี Netflix ก็มีเจ้าอื่นนะครับที่พยายามทำ แต่ด้วยสมัยนั้นพลังของอินเทอร์เน็ต การเข้าถึงอินเทอร์เน็ตของแต่ละคนแต่ละบ้านเนี่ยมันน้อยครับทำให้บริการนั้นไม่ได้ประสบความสำเร็จมากในที่สุด และในที่สุดธุรกิจนั้นก็เจ๊งไป จริงๆ แล้วมีอีกหลากหลายกรณีเลยนะครับ เช่น Facebook ก็ไม่ใช่โซเชียลมีเดียเจ้าแรก Google ก็ไม่ใช่ Search Engine เจ้าแรก Apple ก็ไม่ใช่คอมพิวเตอร์เจ้าแรก ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของจังหวะเวลาที่เหมาะสมครับ ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพนั่นก็คือธุรกิจของคุณเนี่ย คุณได้สังเกตหรือเปล่าว่าตอนนี้คลื่นลมมันเป็นยังไง ถ้าคลื่นมันกำลังซัดมาคลื่นมันกำลังพัดพามาอย่างดี คุณขี่คลื่นในทิศทางที่ถูกต้องคุณก็อาจจะไปได้เร็วขึ้น แต่ถ้าลมมันนิ่งคลื่นมันสงบ แล้วคุณพยายามว่ายน้ำให้เร็วยังไงก็ตาม คุณไม่มีทางไปได้ไกล หรือซ้ำร้ายกว่านั้นนะครับ ถ้าคลื่นมันกำลังซัดสวนกลับมา แล้วคุณพยายามที่จะฝ่าคลื่นออกไปเนี่ยแบบนี้มันยิ่งจะต้องใช้แรงงานมากกว่าเดิม คุณอาจจะบอกว่าเอาแล้วเรื่องแบบนี้เราสามารถเอามาเรียนรู้และปรับปรุงอะไรได้ เพราะไม่อย่างนั้นก็แปลว่าผมอาจจะประสบความสำเร็จหรือไม่สำเร็จจากจังหวะเวลาอย่างเดียวนะสิ ในบทความนี้นะครับบอกว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่งครับที่ผู้ประกอบการหรือว่าเจ้าของธุรกิจอย่างคุณผู้บริหารอย่างคุณเนี่ยจะเปิดหูเปิดตาและดูโลกภายนอกอยู่เสมอ จริง ๆ แล้ว Uber ก็อาจจะไม่ใช่แอปแรกในโลกนะครับที่ใช้เรียกรถได้ แต่มันเป็นเพราะว่าการเฝ้าดูจังหวะและเวลาของเขา และตัดสินใจว่านี่คือเวลาที่ดีในการพัฒนาสินค้าตัวนี้ ในทางกลับกันครับ นั่นก็หมายถึงว่าในวันนี้คุณอาจจะสามารถหาโอกาสธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ได้ โดยใช้ธุรกิจที่เคยประสบความสำเร็จ หรือประสบความล้มเหลวในอดีต เพียงแค่ตอนนั้นสภาวะตลาดมันไม่เอื้ออำนวย จริง ๆ แล้วนี่นะครับเป็นหลักคิดและแนวคิดของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จบนโลกของเราเลย นั่นก็คือธุรกิจที่อาจจะเคยไอเดียดีในอดีต แต่ตอนนั้น ตลาดมันไม่พร้อมครับ มาวันนี้เทคโนโลยีมันอาจจะดีขึ้น คนอาจจะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตมากขึ้น อาจจะเป็นโอกาสของคุณแล้วก็ได้ ผมว่าข้อนี้น่าสนใจมากๆนะครับ และข้อ 4 ครับ ข้อนี้หลายคนอาจจะมองข้ามซะหน่อยนั่นก็คือ อย่าหยุดที่จะทำเพื่อตัวเอง ผู้ประกอบการหรือเจ้าของธุรกิจหลายคน ผู้บริหารหลายคนนะครับทำเพื่อคนอื่นอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นลูกค้า ตื่นขึ้นมาก็คิดถึงว่าลูกค้าจะเป็นยังไง จะต้องทำสินค้าอะไรใหม่ ๆ ให้ลูกค้า จะต้องให้สวัสดิการให้อะไรกับทีมงาน เพื่อให้ทีมงานได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วนั่นไม่ใช่เรื่องผิดเลยครับ เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็น่าชื่นชมด้วยซ้ำไป แต่อย่างไรก็ตามครับ การวิ่งการแข่งขันของคุณนี้เป็นการแข่งขันแบบมาราธอน ไม่ใช่4คูณร้อยดังนั้นมันไม่แปลกเลยที่วันหนึ่งคุณจะเกิดอาการที่เรียกว่า burn out burn out เกิดได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่พยายามทำอยู่มันไม่ถึงจุดที่สำเร็จสักทีแล้วรู้สึกว่า เอ้ยทำไมมันไม่สำเร็จสักที สุดท้ายคุณอาจจะรู้สึกไม่อยากตื่นมาทำงานแล้วเพราะรู้ว่ายังไงทำไปก็ไม่มีวันสำเร็จ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือบางทีคุณอาจจะไม่ทันได้สังเกตว่า เอ้ยเราไม่ได้พักผ่อนมานานแค่ไหนแล้ว เราไม่ได้เติมเต็มให้กับสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณอยากได้มานานแค่ไหนแล้ว และมีมุมมองที่น่าสนใจมากๆนะครับ นั่นก็คือการอย่าหยุดพัฒนาตัวเอง ไม่ใช่บอกให้คุณทำงานมากขึ้น แล้วก็ยังต้องมานั่งเรียนนั่งศึกษา แต่ว่าบางครั้งการพัฒนาตัวเองการได้รู้ว่าตัวเองเก่งขึ้น มันเป็นความสุขของมนุษย์อย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ ถ้าสมมติคุณเคยได้มีโอกาสอ่านเรื่องกฎของความสุขของมนุษย์กฎของความภาคภูมิใจของมนุษย์คุณเชื่อไหมครับว่าระดับบนๆเนี่ยมันคือการที่มนุษย์ได้รู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้น รู้สึกว่าตัวเองยังมีพัฒนาการนั่นคือเหตุผลครับว่าทำไมบางทีบางคนนะครับอาจจะเกษียณแล้วแก่แล้ว แต่ว่ายังอยากที่จะไปเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ ไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับธุรกิจก็ได้นะครับ เรียนภาษาที่ 3 เรียนทำอาหารเรียนทำขนมที่ไม่เคยทำทั้งหมดนี้มันคือสิ่งที่สมองของมนุษย์เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันนี่ก็ยังมีความพัฒนาอยู่นะ นั่นคือความภูมิใจในการที่เรายังเป็นคนอยู่ นี่ก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับก็คือข้อ 4 อย่าหยุดที่จะทำอะไรเพื่อตัวเอง และข้อ 5 ข้อสุดท้ายครับคือรักษาสมดุลและรักษามุมมอง ไม่ใช่แค่เรื่องของสมดุลชีวิตอย่างที่บอกไปในข้อที่ 4 นะครับ แต่ว่าเรื่องนี้ยังรวมถึงสมดุลของเรื่องต่างๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ morale ของทีมงานนะครับ ความมีสปิริตของทีมงานบางครั้งทีมงานที่ทำงานอยู่กับคุณ อาจจะอยากทำได้อย่างดี อาจจะอยากทำเพื่อคุณทำเพื่อบริษัทเป็นอย่างดีก็ได้ แต่ว่าบางครั้งการไม่มีสมดุลเลย การที่อัดอะไรบางอย่างมากเกินไป การทำอะไรบางอย่าง มันก็เกิดความเหนื่อยล้าได้ นี่คือตัวอย่างของทีมงานครับ ตัวอย่างของลูกค้าก็เช่นกัน ลูกค้าที่ได้รับสารได้รับการสื่อสารจากคุณตลอดบางทีเขาก็อาจจะเหนื่อยล้าเบื่อหน่ายได้ในที่สุด ถ้าคุณสังเกตให้ดีครับ ผมอยากยกตัวอย่างของโคคาโคล่าที่เวลาทำการตลาดเนี่ยบางครั้งก็จะทำเต็มเมืองเลยนะครับ เห็นป้ายโฆษณาบิลบอร์ดบนรถไฟฟ้าเต็มเมืองเลยแต่ผ่านไปอีกเดือนหนึ่งไม่เห็นเลยครับ ไม่เห็นเลยก็คือไม่ได้ปรากฏตัวให้เห็น ไม่มีการติดป้ายโฆษณาไม่ได้ทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็อาจจะผ่านไปอีกสัก 2-3 เดือนครับ คราวนี้ก็กลับมาโปรโมทหนัก ไม่ว่าจะเป็นด้วยเพลง ด้วยทีวีโฆษณา ด้วยเสียงที่โฆษณาตามร้านสะดวกซื้อหรือว่าป้ายบิลบอร์ดต่างๆ คือตัวอย่างครับว่า การรักษาสมดุลครับการหายไปให้คิดถึงบ้างบางทีก็อาจจะเป็นกลยุทธ์ที่ดีเหมือนกัน และนี่คือ 5 ข้อนะครับที่เป็น 5 บทเรียนที่สำคัญจากผู้ประกอบการที่อยากจะกลับมาเตือนผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ในบทความของ Anna C. Malon จากนิตยสาร Forbes Business Development Council ครับ ถ้าชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้แล้วก็คิดว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์นะครับ คุณอาจจะไม่มีโอกาสได้กลับมาเจอได้กลับมาฟังกันอีก ถ้าหากยังไม่ได้กด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ ฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวัน และตอนนี้เองนะครับก็อยากจะชวนทุกคนอย่าลืมไปติดตามช่องใหม่ของผมนะครับที่ชื่อว่า The Insider เรื่องราวของ Insight ธุรกิจและมีรายการที่น่าสนใจมากๆอย่าง The Insider Podcast ที่สัมภาษณ์ Insight ของการทำธุรกิจที่ไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนจากคนดังๆ นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นท็อปบิทครับคุณเฟิร์นสุกี้ตีน้อยและอีกหลากหลายคนเลยที่ The Insider Podcast ในช่อง The Insider อย่าลืมไปติดตามกันนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์และสำหรับใครที่ยังไม่ได้ join community กันนะครับ ตอนนี้เรามี community หลังบ้านของนักธุรกิจและผู้บริหารที่ตอนนี้มีพันกว่าคนแล้วนะครับ ในนั้นก็มีทั้งคำถามของเพื่อนๆ แล้วก็คำแนะนำที่มาช่วยกันตอบ ช่วยกันให้ความคิดเห็นผมว่าเป็น community ที่เหนียวแน่นแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะครับก็เชิญชวนทุกคนนะครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ community นี้เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับอันนี้เข้าฟรีนะครับไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไร มาพูดคุยกัน แล้วก็แบ่งปันความรู้เรื่องการบริหารการทำธุรกิจที่น่าสนใจกันครับและเหมือนเดิมนะครับอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรให้ฟังอยากจะให้ผมแชร์เรื่องอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะหาโอกาสมาเล่าให้ฟังและถ้าหากชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับคิดว่ามันเป็นประโยชน์คุณก็สามารถสนับสนุนพวกเราได้ด้วยวิธีที่ง่ายที่สุดในโลกนั่นก็คือการกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ครับคอมเมนต์สิ่งที่คุณได้เรียนรู้ แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆคุณด้วยครับก่อนจากกันผมมีคำถามที่น่าสนใจสุดๆมาทิ้งท้ายไว้ครับเมื่อกี้ที่คุณได้ฟังไปคือ 5 บทเรียนนะครับของผู้ประกอบการที่อยากจะกลับมาเตือนคนรุ่นใหม่ แล้วคุณล่ะครับมีข้อที่ 6 ที่อยากจะเตือนเพื่อนๆอยากจะเตือนรุ่นน้องอยากจะเตือนคนรุ่นใหม่เหมือนกันไหมเรื่องราวเหล่านั้นของคุณคืออะไรคอมเมนต์ไว้นะครับผมอยากจะมีโอกาสได้เอาเรื่องราวของคุณมาเล่าให้คนอื่นๆฟังมาสรุปให้คนอื่นๆฟังเป็นบทเรียนธุรกิจจากพวกเราที่อยากจะฝากสู่คนรุ่นใหม่เหมือนกันและสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมไปก่อนสวัสดีครับ